ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาหาปู่ฤาษีนาโคฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองปายเนาะค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถึกอกถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องนี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะคะมื้อนี้เฮามาไปหาปู่ฤาษีนาโคพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าเพิ่นมีตัวดีตัวเด็ดอันใดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองปายแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะปู่ค่ะ
จ้าธุสาธุ
สา สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
อืม
โอ้ปู่บินาปู่โทรหาแล้วหาอีกเน้องงวดที่แล้วอะโค้งสุดท้ายน่ะ
เนี่ย จะบอกแล้วได้หกสี่สองนะ
อ๋อ
บอกเขาก็ว่าเลขไม่เขาไม่มักเขาว่าไม่มี มีแต่ผู้เก่ง
อ๋อ
ๆก็เลยไม่มีคนเอามีหัวสะอาดจะเอา แค่นั้นละ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าบ้านห้วยสะอาดนี่ถูกหมดบ้านเลยตัวปู่
ไม่รู้ ถูกกี่คนไม่รู้กูก็ไม่รู้กูยังไม่ได้เข้าไป
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าขี่ผ่านลงไปช่องนั้น เนี่ยงวดนี้เป็นแค่นี้
ค่ะ
นี่
อ๋อ
อืมอืม
ค่ะอ๋อปู่ค่ะ สาธุ
ทีนี้เป็นแค่นี้
อืม
เป็นทีเดียว ไม่มีหลายทีที่นี่
อ่า สมมติเนาะอืมโอ้งวดที่แล้วไม่น่าปู่โทรหา พรพารวย พอดีติดงานทางโน้นปู่ จะมา
เข้าใจอยู่
จะมาก็ค่ำทีนี้ปู่
ใช่คำก็มาได้ท่านหนูจะมา
อ๋อสะค่ะ
โทรบอกก่อน
ค่ะปู่
อืมโน่ลูกสาวปูนาโค
อ๋อค่ะ
เรื่องจริงๆอะ
สาธุค่ะ
มันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ลูกสาวองค์ใหญ่
อ๋อ
เจ้าแห่งวังบาดาล
ค่ะ
อยู่แต่เดิมแม่น้ำโขงเลยล่ะ
อืม
อยู่ใกล้ๆ
ที่หน้ามันอยากมาแต่ทางนี้ได้ปู่อยากมาหาแต่ทางบึงกาฬ
อืมใช่ เป็นพ่อของผู้ที่ทุโธ
อ๋อ
นี่ละของแท้
อืม
ดูก็อยู่โน่นได้ล่ะ
อืม
จังหวัดนครปฐมนั่นดูไม่ได้อยู่นี่ที่ไหน
อืม อืม
มาก็นั่งก็เป็นร่างทรงก็เลยนั่งมานั่งมาก็มาเห็นกันเลย
อืม
มาเจอที่อยู่ที่แรกไปอยู่กลางป่า
ค่ะ
ถูกสิบงวดหนู
อืม
เจ้ามือเจ๊งเขาเผาทิ้งหมด
อืม
ไม่เหลืออะไรสักอย่าง
ค่ะ
เผากุดเผาอะไรตาลายข้าวของเผาอะไรเลือดแต่ชุด คนละชุด
อืม
ที่ใส่อยู่แค่นั้น
อืม อืม เสียดายอยู่ งวดที่แล้วไม่ได้เข้ามาเอาโค้งสุดท้าย
ใช่
เดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่ปู่เอาให้ ไม่ต้องให้มันเคลื่อนไปไหนนะปู่เด้อนั่งทับไว้เด้อ
ไม่ ไม่เคลื่อนแล้ว
ไม่เคลื่อนเนาะปู่เนาะอืม
เป็นแล้ว สุด
อืม
ๆนี่ไงเราเขียนไว้อยู่นี่
ไปบ้านนั่นเพิ่นผู้อันมณฑามาบ่
ค่ะ แม่นแม่
แต่กี้ก็เคยไปหาเพิ่นดูอยู่ดอกบัดนี้มาช่วงวังโควิดนี่ล่ะก็เลยบ่ได้ไป
เพิ่นว่า ปู่ดูดยาดู
อ๋อ
เวลาเพิ่นเข้านะของอยู่ที่นี่ร้อยแปดพันเก้าเด้อไม่ใช่ว่าธรรมดาเด้อเนี่ย
ผมเพิ่นเป็นจั่งใด
ค่ะ
เนี่ย
บุเดี๋ยวนี้แต่กี้ผมบ่หยิกดอกบัดนี้
อ๋อ
อืม
บัดพอไปนี่ล่ะ
เนี่ย
อืมอืม
ผมเพิ่นหยิกเข้าหั่น
เขียนไว้
อ๋ออ๋อ
เนี่ย เขียนไว้เนี่ยสุดๆกลัวมันจะมีสองตัวอันนี้
อืม อืมอืม อ๋อไอ้เกรดแปดนี่นะปู่
เนี่ยมีอยู่แค่นี้
อืมอืม
เป็นแค่นี้ละ
ค่ะ
เอาเอาไปเสี่ยงดูก็ได้ อันนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นละเป็นเช่นนั้นละ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ได้เงิน
งวดนี้ได้เงินเนาะปู่เนาะ
ได้เงิน ไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดู
อืม
เพราะว่าจะสร้างสำนักใหม่ไม่ไหว
เพิ่นให้อั่นตัวใดล่ะ
อืม
มณฑา
โอ้ เดี๋ยวนะแม่ตอนนี้เฮ็ดคลิปอยู่
จ้ะ
อ๋อค่ะ
เมื่อวานเนี่ยไปถามข่าวเพิ่นอยู่ว่า อั่น
อ่า
เพิ่น YouTube มาไทยเพิ่นอยู่หั้นล่ะว่าซั้นว่าแขกก็มาหาเพิ่นหลายก็เลยบ่ไปแวะเพิ่นแต่กี้ก็ไป
ค่ะ
ไม่อยากไปยุ่ง
แวะอยู่ดอกก็เลยบ่ได้ไป
อืม
เพราะว่าไปแล้วมันจืดหมดหนู
อืม
ไม่ใช่แกงว่า
ค่ะ
แต่กี้ผมเพิ่นซื่อๆก็ยังหยิกหมดพ่อไปหานี่
ถ้าไปปุ๊บอะ ก็นี่ แกไปเอามาเนี่ย
อืม
อยู่ไม่ได้โทรเที่ยงคืนเลย ก็เลยได้เอามาไว้นี่
อืม อืม
แกไม่เห็นเป็นไรเลย
ค่ะ
หน้าเกาเสียด
อืม
เป็นไรหรอก
ค่ะ
เฉย ถ้าไม่แจ้งจริงใครจะทำได้มั่งพันนี้เนี่ย เนี่ย
อืม อืม
เนี่ยเปล่า
อืม ผมหนักเจ็ดกิโลใช่ไหมปู่
เนี่ย นะเนี่ยลองดูว่าเป็นยังไง
วันนั้นเห็นเขาสี่กิโลนะเขาไปออกรายการนะปู่ ต้องไปออกออกรายการมั่งนะเนี่ยปู่
เนี่ยไม่ออกหรอกลูกไม่เอา
แล้ว
บ่อยากดัง
อยากดังอยู่เอาแค่นี้พอ
บ่อยากดังย้านคนย้านเขาอันนี้ย้านคนเขาอันนี้อีกนะ
อ่า อืม
เดี๋ยวก็
อ่าเดี๋ยวปู่ให้ให้ให้ FC ได้ชมบารมีอีกหน่อยอย่าเพิ่งเพิ่งค่ะ
เอา
ปู่นิมนต์อี
ค่ะ
เอาเลย
กรอบหนึ่งค่ะ
เอออีกอีกรอบอีกรอบปู่จ้ะเออ
อืม
เห็น
ค่ะ
อืม
นะคะ
อ่า
วันนี้ไม่ปิดหน้าปิดตาไม่เห็นดิ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เปิดหมด
ค่ะ
อืม ค่ะ
นี่ละขำดินอยู่งี้ละเนาะ
อืม เนาะปู่เนาะ
อืม ยาก
อืมเจ็ดกิโลเนาะปู่น้ำหนักผม
อืม
อืม
นี่ละ
ออกมาใหม่ก็กำลังคันนี่น่ะ
นี่ไง
อืม
กำลังคันออกมา
อืม
นี่
อืมอืม
นี่เป็นอย่างงี้
อืม
ก็จะว่าจะเอาทั้งบนอีกก็เลยว่าหยุดหยุดหยุด
อ่า
ไม่ไหวแล้ว
อ่า แค่นี้ก็หนักแล้ว
หนัก
อ่า
ถ้าว่าเอาไปอย่างนี้ไปได้อยู่หนู ถ้าเอาขึ้นอย่างนี้ไปไม่ได้
อ่า
เนี่ย
อ่า
ถ้าขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ
อ่าหนักมาก
หนัก โอ
อืม้
ย ปวดล่างปวดเอว
อ่าอ่า
ถ้าอยู่อย่างนี้ไม่เป็นไรเหมือนร่างอะไรไม่รู้ขึ้นไปงอยขี้อยู่
ครับ อ่าฮะ
หนัก
อ่า
แองบอกแล้ว ปู่บอกแล้วคือไม่เอา SMS มากด
โอ้เลย
ซื้อแต่ถุง
ปู่ สุดโอ้ยปู่เข้าหน้าเข้าหน้าปู่ลืม SMS ปู่เลยอ่ะ จะสู้อืม
ยาสูบ SMS
ถ้าเอา SMS มากดจะกดได้ยาวเลยหนู
เออได้ อ๋อ
ไม่เชื่อลองดู ยาวเลยล่ะ
อืมเอาเดี๋ยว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 มาอีกรอบปู่มาอีกรอบรอบนี้นึกถึงแต่ธูปอย่างเดียว
อืม
วันเนี้ย ยังไม่ได้พักเลยทั้งวันเลยปู่ตะลอนตะลอนตะลอนเลยปู่
ใช่ ใช่ทำอย่างเดียว
ค่ะถ่ายทำอย่างเดียว
เมื่อที่โทรไปอยู่กับปู่ดำบ่มื้อมื้อโทรไปหันเฮยอยู่
แมนอยู่ปูดำหรือ
ผู้ดำมาละโนนเท่าเอกับผู้ดำมาละ
อ๋ออ๋อปูดำปูดำอืม
ปู่ดำ
อยู่กันนนเท่าเอเป็นไรจะไม่รู้จัก
ว่าจะเสร็จ
อย่าปูไปอยู่นู่นปูไม่เอานำ
ไปหาเพิ่นอยู่ เพิ่นไปเพิ่นว่าสิเฮ็ดหยังให้อยู่ให้ไปพักอยู่พุ่นนำเพิ่นพุ่นล่ะบ่
อ๋อ
ไม่
ไป
อ๋อ
เอา
ค่ะ
ให้ไปสวดเอาอันนั้นขึ้น เอาไอ้พระทองคำขึ้นโอ้ยไม่เอาน้ำหรอกก็เลยว่างั้น
อ๋อ อืม
บารมีใครบารมีมัน
อืม
กูก็เลยบอกว่างั้น
ค่ะ
ชุดนี้มาแต่นครปฐม
อืม
ตามมาอย่างนี้
ค่ะ
นครธมจังหวัดกาญมาอยู่นี่หมด
ค่ะ
สุพรรณ
ปู่แล้วแนวทางที่ให้มานี่มาจากนิมิตฝันหรือว่าอะไรครับปู่
นั่งเห็นเนาะ
นั่งเห็น
นั่งสวดนำเพิ่นค่ะ
ตัวแดงจึงคืงไหมเนี่ยปู่
แดงได้เงิน
แดง แดง
สำหรับหนูได้เงินแท้ ถ้าว่าโทรมาเมื่อที่แล้วก็อื้อซ่า
อ๋อ โอ้ค่ะ
หนูไม่มาเฉยๆจะนั่งรอแล้วรออีกขนาดโทรแย่แล้วแย่อีกก็ยังไม่นั่นไปละ
ค่ะ <laughs> โอ้ย ขอโทษหลาย ๆ ค่ะ ปู่ติดภารกิจ ไอ้สี่เกตแปด
อืม
หนึ่งห้าสี่เนาะปู่เนาะ
อืม
ค่ะงวดนี้เอาให้ปัง ๆ เลยเด้อปู่เด้อ
ห้าสี่ห้าหนึ่งหนู
อ๋อสี่ห้าหนึ่ง
อืม
อ๋อ ตัวนี้ปู่เอามันคนละมันคนละอันเอาตัวนี้ดีกว่า
อืม
อย่างนี้นะปู่เนาะ
อันนั้นนะ อันนั้นสำหรับคนที่ว่าไม่นั่น มา เอามาคืน
อ่าปู่เอา
อันนี้ไม่ต้องเอา
ค่ะ เขียนมาแล้วเนี่ยให้ปู่ให้ปู่นั่งทับไว้นั่นแหละ
อืม อืม
นี่แหละ ให้ปู่นั่งทับไว้เด้อ นี่นะคะ ตัวดีตัวเด็ดจากปูหน้าโคเนาะค่ะ ปู่ฤาษีนาโคเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ มักกระจัดขัดกระพานเนาะค่ะเอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องสี่ห้าหนึ่งเจ็ดแปดนะคะ เน้นเน้นๆให้เลยค่ะ ปูเพิ่นค่ะสี่ห้าหนึ่งเจ็ดแปดเด้อค่ะ พี่น้องเด้องวดวันที่สิบหกเดือนห้าเนาะค่ะหกห้าค่ะ พี่น้องค่ะโอ้ค่ะ ค่ะ ปูว่าได้เงินแน่นอนนะปู
ได้เงิน ทีนี้ไม่พลาด
ค่ะ ค่ะ เป็นเลขนั่งสมาธิเห็นแดงกิ้งครึ่งเลยติปู
มาเอง
นั่งเพิ่นสวดของเพิ่นนั่นน่ะ
อ๋อค่ะ
ยามเช้ายามแลงของเพิ่น
พอตรวจตรวจตรวจพันยักษ์ประจำ
ค่ะ
ตรวจพันยักษ์หนูเคยเห็นปะล่ะที่ตรวจพันยักษ์
ค่ะอ๋อ
ล่างหนุนเข้าล่างนี้เข้านะ
ค่ะ
นั่นละตรวจแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
ไปตรวจวัดหลวงพ่อพระครูดมเขตนะประจำ
ค่ะ
มีงานก็ได้ไปแต่ว่าไม่ได้ถ่ายออกแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
มีแต่ว่าลงคลิปเฉยๆ
ค่ะ
ไปสร้างศาลาก็สิบเก้าวัน
ค่ะ
เสร็จ บอกเลขถูกพร้อม
ค่ะ
อืม
จะถูกทุกทีละถ้าปู่บอก แต่ว่าไม่บอกความเพื่อ ไม่บอกทุกคน
ค่ะ ค่ะมีคนถามหาปู่หลายคนอยู่ได้บอกให้มา
คน อืม
บ้านอะไรนะปู่บ้านดอนม่วงบ้านโน
นอนม่วง
ม่วง
บ้านโนนม่วง
บ้านโนนม่วง
บ้านโนนม่วงค่ะ
จ้ะ
ปู่อยู่บ้านโนนม่วงเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ
อืม
บ้านโนนม่วงตำบล
ชมพูพร
ตำบลชุมภูพร
อำเภอศรีวิไล
อำเภอศรีวิไลปู่อยู่ศรีวิไลค่ะ พี่น้องค่ะ สรุปง่ายๆค่ะ
อยู่ที่วิไลนี่แหละ
ค่ะศรีวิไลบึงกาฬนะคะพี่น้องเด้อบ้านโนนม่วง ตำบลชุมภูพรอำเภอ
ศรีวิไล
ศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬค่ะพี่น้องปู่มากบ่มีผู้ใดบ่รู้จักปู่ค่ะ ค่ะ ค่ะคนคนก็อยากมาหาปู่เด้อมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำปู่ว่าซั่นค่ะ
มาก็มา แล้วแต่ละจิตศรัทธาบางคนมาเป็นเจ็ดวันก็ไม่ถึงหนู
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไม่รู้
ค่ะ
ค่ะ
มาบ่โดน
ในดูโน่นลองแบมือออกดูสิ
อือฮึ
ไอ้ตัวเล็กมันดูแล้วไม่เป็นไร
ค่ะ
มีแต่รวยก็รวยดูดูใช่รวยดูได้หนูมีซวง
อืม
มีไฟใต้นม
ค่ะ
ก็ของดีนะ
ค่ะ
มีอยู่บ่ลูกไฟอยู่ใต้นมมีอยู่
เนี่ยลองดูงี้ก็ดูทอกแคนเซ
หนูหนู หนูเคยเอาไปออกเมื่อตั้งสิบกว่าปีที่แล้วเลย
ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็ เป็นตัวดีตัวเด็ดของปูนาโคนะคะ พี่น้องค่ะ ปู่ฤาษีนาโคเนาะค่ะธรรมกระจัดทะคัดกระพานเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากต้อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วก็พิจารณาลองเบิ่งก่อนนะคะ พี่น้องเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยลงทุนถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะมีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ